ตั้งแต่อยู่ร่วมกันมา ชายขี้เกียจผู้นี้รู้เพียงวิธีนอนจนกว่าจะหิว ตื่นมากิน ก่อนจะกลับไปนอน แม้แต่บุหรี่ภรรยาของเขาก็เป็นคนทำให้ หญิงคนนี้เป็นภรรยาตามประเพณีที่คอยปกป้องสามีเป็นอย่างดี เธอไม่เคยว่าร้ายสามีแม้แต่ครั้งเดียว แต่ยินดีที่จะทำทุกอย่างเพื่อเขา ภายหลังพวกเขาก็ยากจนลง จนภรรยาไม่สามารถหาอะไรมาเป็นอาหารได้ ในวันหนึ่ง เธอเตรียมหมากห้าคำและบุหรี่ห้ามวนเพื่อมาคุยกับสามี เอ่อ ข้าขอโทษนะคะ ท่านสามีที่เคารพ ตอนนี้เราจนมากไม่มีธุรกิจและไม่มีอะไรจะให้แล้ว อย่ากระนั้นเลย ท่านพี่ช่วยตัดไม้และพรวนดินเหมือนคนอื่นหน่อยได้หรือไม่ ตอนนี้ฤดูเก็บเกี่ยวกำลังมาแล้วนะคะ
ถ้าอย่างนั้นเจ้าช่วยเตรียมอาหารให้ข้าหน่อยได้ไหม แล้วข้าจะไปหาต้นไม้ในป่าเพื่อตัดมาทำคันไถเพื่อใช้เตรียมดินเพาะปลูก
ค่ะ ข้าจะตื่นเช้ามาเตรียมอาหารและขวานให้ท่านพี่ก็แล้วกันนะคะ ภรรยาตื่นเช้าขึ้นมาเตรียมอาหารและขวานให้กับสามีตามที่กล่าวไว้ หากแต่สามีจอมขี้เกียจของเธอกลับนอนจนพระอาทิตย์ขึ้น ส่วนภรรยาก็ไม่มีความกล้าพอที่จะปลุกเขาขึ้นมา เธอจึงทำได้เพียงแต่รอจนกว่าเขาจะตื่นขึ้นมาด้วยตนเอง หลังจากรออยู่นานเขาก็ตื่นขึ้นมา เธอนำน้ำมาให้เขาล้างหน้า ก่อนจะส่งบุหรี่พร้อมย่ามใส่อาหารและเครื่องมือให้สามีเพื่อนำไปตัดไม้ในป่า
ที่รักดูแลบ้านด้วยนะ ข้าจะออกไปหาไม้ในป่าแล้ว
ค่ะพี่ หลังจากลาภรรยาแล้ว สามีก็ได้ออกจากบ้านไป เขาเดินเข้าไปในป่าแต่ยังไม่พบต้นไม้ที่เหมาะสมเลย เขาจึงเดินเข้าไปในป่าลึกยิ่งขึ้น แล้วเขาก็พบต้นไม้ต้นหนึ่งที่มีร่มเงาครึ้ม เขาวางอาหารและขวานลงข้างกาย แล้วนอนลงที่ใต้ร่มไม้ เขารำพึงรำพันกับตัวเอง
อืม กิ่งนี้น่าจะเอาไปทำตัวไถ กิ่งนี้เป็นส่วนป้องกัน กิ่งนี้เป็นตัวนำทาง แล้วก็กิ่งนี้เป็นคันบังคับ อืม ครบแล้วสินะ
ในระหว่างนั้นเอง เมื่อเขารู้สึกหิวขึ้นมา เขา